สบายดี ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพงคำหล้า Channel มื้อนี้คำหล้ากสิพาพี่น้องมาเลาะชมตลาดมืดเนาะพี่น้องหรือว่าตลาดกลางคืนอยู่ที่หลวงพระบางเด้อจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่บรรดานักท่องเที่ยว มาเที่ยวหลวงพระบางก็จะต้องได้มาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นสี่แยกพี่น้องเอ้ยคำลาเสือว่าหลายหลายๆท่านที่มาเที่ยวหลวงพระบางจะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศเช่นนี้เนาะหลังจากที่ว่าเรามาฮอดตลาดกลางคืนแล้วเราก็จะไปเลาะไปเลาะตลาดเนาะอยู่ในตลาดนี้ก็จะมีอ่าขายเครื่องหลายสิ่งหลายอย่างเลยขายเครื่องหลายสิ่งหลายอย่างเป็นต้นก็แม่นเครื่องอ่าเครื่องใช้เครื่องนุ่งเสื้อผ้าแพรหยังต่างๆเนาะซึ่งว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบาง ไปพี่น้องคำลาสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะอู้มาในเมืองก็ปานว่าหมาป่าได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เลยได้ไปพี่น้องเราไปเลาะ ไปเลาะเบิ่งตลาดนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมีหยังแดเพิ่นขายหยังแดอยู่ที่ตลาดกลางคืนที่หลวงพระบาง แห่งนี้เนาะซึ่งเป็นเส้นทางกลางเมืองพี่น้องเอ้ยหลายๆท่านมาก็ต้องมาสัมผัสกับบรรยากาศขายเครื่องใช้เครื่องนุ่งเครื่องอ่าประจำวันนี่แหละพี่น้องเครื่องใช้จะเป็นส้งเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเป็นอ่าผ้าถุงเนาะเป็นซิ่นอิหยังก็มีหมดพี่น้องเนาะคือพี่น้องเห็นนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นอ่ากระเป๋าพี่น้องซึ่งจะแม่นการถักสานด้วยฝีมือของคนเนาะพี่น้องด้านนี้ก็จะเป็นการเครื่องนุ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบาง ถ้าผู้ใดมาหลวงพระบางเราก็จะมาซื้อ ซื้อซิ่นซื้อเสื้องามๆแบบนี้ได้พี่น้องน่าฮักน่าฮักแบบนี้ได้ผู้ใดมาหลวงพระบางก็จะบ่บ่พลาดเนาะในการซื้อเครื่องอ่าส้งช้างเสื้อช้างอีกคำหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเราไปเลาะเบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใดเสื้อก็จะแม่นเสื้อสัญลักษณ์ของหลวงพระบางเด้อพี่น้องเอ้ยก็สบายดีหลวงพระบางประมาณนั้นแหละเนาะพี่น้องก็จะมีเครื่องนุ่งอ่าเป็นแพรนี่แพรบางๆแพรนุ่งสบายหั้นนะพี่น้องก็จะมีผ้าเบี่ยง มีซิ่นไหมเด้พี่น้องเอ้ยคำลาสิพาพี่น้องย่างเมือฮอดเนื้อๆพุ่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิคอยเมือสิคอยย่างให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเอออยู่หลวงพระบางเขาเจ้าขายเครื่องแบบนี้เด้พี่น้อง
Mira, las camisas de elefante.
ทรงนี่ก็งามงามเลยพี่น้องคำลาก็มากมากเลย งาม beautiful แต่เสื้อแบบนี้คำลาก็มากมากเลยพี่น้อง น่าจะบ่แพงปานใดบ่เนาะ อุ้ย อ่าเขาเจ้าเฮ็ดตกเด้อ เจ้าของร้านเพิ่นบ่ ไปพี่น้องคำลาสิพาพี่น้องเลาะ ให้พี่น้องเบิ่งอยากเบิ่งบรรยากาศเอาเนาะคำลาสิบ่ว่าหยังหลายพี่น้อง เพราะว่าอันน่ะ ก็จะขายเครื่องประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ขายแผ่นขายแพรขายเสื้อขายผ้าขายเครื่องประดับประดา อ่า ผู้ใดมักแบบใดก็ซับก็ซื้อได้เนาะพี่น้องเอ้ย อืมแต่คำลาเห็นอันแนวคำลาอยากได้แต่พี่น้องคำลาสิเบิ่ง นี่ก็จะเป็นการแต้มภาพภาพวาดนะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับอ่าพระพุทธเจ้าพี่น้องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนาะ โอ้งามคักเด้พี่น้องฝีมือเขาเจ้าเนาะ ความ ความปราณีตหรือว่าความอ่า ความอีว่าจั่งใดพี่น้องความ ความละเอียดหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง งามงามเลยพี่น้อง งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เป็นภาพวาด เป็นช้างเป็นพญานาคเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ การขายเครื่องใช้เครื่องเอเครื่องยอง ส่วนหลายก็จะเน้นเรื่องเครื่องที่ว่าทำด้วย อ่าแผ่นแพรที่ว่าตำฮูกผ้าฝ้ายนี่แหละพี่น้อง ผ้าฝ้ายก็มีผ้าไหมก็มีเนาะ ไปพี่น้อง ถ้าว่าตอนค่ำถ้ามาเลาะตลาดเมื่อยเราก็จะไปที่อ่า บ่อนที่ว่ามีมีโซนหนึ่งเนาะก็จะเป็นบ่อนที่กินข้าวพี่น้อง ขายแผ่นขายแพรขายสิ้นไหมสิ้นไหมของหลวงพระบางเด้อพี่น้อง งามงามเลยสิ้นหลวงพระบางพี่น้อง งามคักงามแน่งามแท้งามว่ะ โอ้ งามคักพี่น้อง เบิ่งเด้อก็มีหลายแบบหลายแสง ให้พี่น้องเลือกใส่เลือกซื้อเนาะ สำเร็จแล้วพี่น้อง ผู้ใดหุ่นแบบใดก็ซื้อซุบเอาเลยเนาะ จะบ่ได้ตัดยากเด้อพี่น้องคันถ้าว่า ผู้ใดหุ่นพอดีหั้นนะ โอ้อันนี้เพิ่นตัดให้พร้อมพี่น้องราคาก็สามแสนห้าประมาณห้าร้อยบาทเนาะอะไรไปเนาะ ก็บ่แพงปานใดพี่น้องถ้าว่าผู้ใดมักเอาไปตัดเองก็ได้เพิ่นก็จะมีเป็นชุดแบบนี้ไว้ให้พี่น้องเด้งามคักพี่น้อง ชิ้นไม้หลวงพระบาง นี่ก็จะประยุกต์ออกมาอีกตืมก็จะมีลายแบบ มีลายแบบลายแสงเนาะมักแบบใดก็เลือกซื้อเลือกใส่ อ่าตามใจได้จะเป็นลายแบบอ่าไม้มอนเส้นใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ค่ายาอย่างหินซี่ก็มีพี่น้อง ขายหินเพิ่นก็ไม้ราคาใส่ให้พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้งาม มื้อนี้ถือว่าคนบ่หลายเด้อพี่น้องคำลาก็มาแต่แต่เอาเว้นเนาะ มาแต่เอาเว้นหน่อยหนึงเพื่อว่าให้ อ่าได้ถ่ายรูปงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งหั้นนะถ้าว่ามาค่ำกว่านี้นี่คนจะหลายพี่น้อง คนจะหลายแล้วก็จะอาจจะแออัดกันหั้นนะถ่ายก็จะบ่สบายปานใดพี่น้องโอ้ไฟฟ้าดับ แม่นบ่ไฟฟ้าดับบ่ แต่ว่าคำลามาแต่ละเทื่อคำลาก็อ่ามาเห็นแบบนี้นะต้องมาขออะนะ ขอลอยๆนิดนึงกัน เฮงๆเฮงๆพี่น้อง เป็นกระดิ่งเนาะกระดิ่งเอิ้นโชคเอิ้นอ่า อิงตามความเชื่อนะพี่น้องเห็นบ่ อันเท่าใด
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้แสนห้า
แสนห้าโอ้อาๆ
ตัวนี้ละแสนสาม
อ่าเนาะ อันนี้แสนสาวจ้ะส่วนหลายนี่เพิ่นเอาใส่เพิ่นห้อยใส่หยังบ่นี่
หอยหน้าบ้าน
หน้าบ้านบ่ประตูหรือหน้าบ้านนี่เนาะอืมๆ ให้
ระเบียงบ้านหน้าบ้าน
ทางนอกบ้านนอกเรือนบ่หรือว่าจั่งใด
ในเฮือนก็ได้
ในเรือนก็ได้
คือแบบที่เนาะ งาม
เออเพื่อว่าให้ฟ้าลมให้อันนั้น
จะเป็นแบบเอ่อ
เซฟ
กันที่กันสร้าง
น่ะโอ้
ที่สับเข้าบ้าน
เออๆๆความเชื่อเนาะ นี่ก็จะเป็นอ่า บ่อนเมียนจะเป็นรูปภาพผัก ถักแซวพี่น้องเอ้ย ไปใส่บ่ฮอดเทื่อเด้อพี่น้อง กับ ผ้าถุงหรือว่าซิ่นซิ่นไหมหลวงพระบางเพิ่นจะเอิ้นว่าซิ่นไหมพี่น้อง ขายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคำลามักมักได้เสื้อแบบนี้ ว่าคนยังบ่ทันมาหลายเทื่อเห็นบ่พี่น้อง คนยังบ่ทันหลายเทื่อ สิค่อยย่างให้พี่น้องอ่าได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้อง นี่จะเป็น อี พี หนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเลาะตลาดมืด ตลาดกลางคืนเพราะว่าคันถ้าว่าสิให้ อันน่ะ เลาะจนอ่าสุดอะนะจะบ่บ่หมดพี่น้องคำลาก็เลยว่าเออสิเฮ็ดเป็นสอง สาม อี พี หนึ่งซะเนาะเพื่อจะเฮ็ดเป็นสอง อี พี ซะเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นอ่าแกะสลักไม้หรือว่าเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะ เป็นขั้นเป็นถาดใส่อ่าเพื่อใส่ตักบาตรหรือว่างานนั่งต่างๆพี่น้องเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้เลือกซื้อเลือกหาได้นี่ก็จะเป็นไม้ซองหรือไม้ชูเด้อพี่น้องเอ้ยว่าเครื่องใช้ที่เฮ็ดด้วยไม้หรือว่าหวายอันนี้จะเป็นหวายแท้ๆเด้อพี่น้องอืมชิ้นไหม ไหมกระเป๋านะพี่น้องกระเป๋าก็มีแต่แนวงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่โอ้อยากได้เด้นะคำลาก็มักก็แบบนี้นะแบบของอ่าพื้นเมืองลาวเรานี่พี่น้องโอ้พี่น้องงามคักงามแน่
ข้าม
นี่ก็จะเป็นสิ้นไหมอีกแล้วพี่น้องว้าวอยู่นี่แห่งงามเด้อพี่น้องเห็นบ่เป็นลายแบบลายแสงผ้าเบียงผ้าทุ่งงามคักพี่น้องโอ้งามคัก
ยังเสือสิสิพายพี่น้อง
เป็นงานตำมือแม่สบายดีเป็นงานทอมือ โดยเบิ่งได้บ่เป็นหยังนางเบิ่งได้อันนี้จะเป็นผ้า เป็นผ้า
ผ้าเบียงเนาะผ้าเบียงผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ ผ้าทอมือ
อ่าทอด้วย
ตำมือ
เจ้าสิซื้อไปไสสิไปขายบ่
บ่เราบ่ได้ซื้อเรามาถ่ายถ่ายให้เบิ่ง
บ่นี่งาม
โอเค ขอบคุณทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งสำหรับการเที่ยวอยู่ที่หลวงพระบางก็คือเลาะตลาดอ่าตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะก็คือตลาดอีกอันหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าตลาดมืดพี่น้องก็เป็นตลาดแลงเด้อพี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกบ้านที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คำลาด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อคำลาจะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นทาดผู้ซี่เด้อพี่น้องอยู่ที่จุดตลาดอ่าเลี้ยวขึ้นเมืองก็สิเห็นแต่จอมเนาะนี่ก็จะเป็นตอนแลงประมาณหกโมงแล้วพี่น้องคำลามาเลาะตลาดนี่นะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้ก็มาเป็นคลิป อี พี ที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซองแพงคำหล้า Channel ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายโชคดีเด้อ